กำหนดรู้ ตอนนี้ ไปหมวดจิตนะ9กำหนดรู้จิต ลมที่มากระทบจมูกเราเนี่ย ก็เกิดกายวิญญาณเข้ามานะ คือธาตุมันกระทบกัน ก็มีทั้งหมด6ช่องทางใช่ไหม ตาหูจมูกลิ้นกายใจนะ ที่ เข้ามากระทบ นะ วิญญาณนะ ธาตุรู้นั่นแหละ ตอนนั้นก็มาที่ข้อ10นะ ทำจิตให้ปราโมทย์ ดูว่า ไอ้6ช่องทางวิญญาณ6เนี้ย มันไม่มีตัวตนอยู่จริง นะ เพราะทุกอย่างมันเป็นการปรุงแต่งขึ้นมาทั้งนั้น ลมใช่ไหม เนี่ย ถ้าเราก็กำหนดขึ้นมาปรุงแต่งขึ้นมาปิติสุขต่างๆทั้งหมดมันก็เป็นเราปรุงแต่งมันขึ้นมา เกิดจากสังขารปรุงแต่งขึ้นมาเท่านั้น ฉะนั้น ตัวรับรู้ ก็ไม่มีตัวตนอยู่จริง นะ นั้นข้อ11เราก็จะทำจิตให้ตั้งมั่น รู้ว่า วิญญาณ6เนี่ย ไม่ใช่ตัวเรา ใช่ไหม ไม่ใช่ตัวเรา มันเกิดมันดับ จิตจะตั้งมั่น นั้นพอเรารู้แล้วเนี่ยเราก็ ขึ้นมาที่12นะ ทำ จิตให้คลาย คลาย ปล่อยเปลื้องจิตออกจากสิ่งที่ปกปิดใช่ไหม คือ ไม่พิจารณา ว่า วิญญาณเป็นตน ตนเป็นวิญญาณ ไอ้ตรงเนี้ย มันจะละสักกายทิฏฐิไปได้ โสดาบันจะเห็นข้อนี้นะ แล้วก็จะไม่สงสัย ใช่ไหม ก็จะเห็นนั่นแหละ ทีนี้เราก็มาหมวดธรรม